การศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญต่อการใช้ชีวิตในอนาคตข้างหน้านะคะ เราต้องเรียนอะไรที่เหมาะสมกับตัวเองเรียนแล้วมีงานทำนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งก็การศึกษาก็มาจากสถาบันต่างๆ ที่มีชื่อและความไว้วางใจของผู้ปกครองที่จะนำบุตรหลานเข้าไปเรียนนะคะ แล้วก็ปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่เหมาะสมต่อสภาพชีวิตของคนที่จะนำลูกหลานเข้าไปเรียนค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ น้องแฝดของเราค่ะ ก็คือน้องสายฟ้ากับน้องพายุนะคะ ก็มีอายุเข้าวัย สู่เข้าวัยห้าขวบแล้วค่ะ ซึ่งพ่อน๊อตกับแม่ชมพู่ก็เตรียมพาน้องเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ ซึ่งทั้งพ่อน๊อตและแม่ชมพู่นะคะ ก็บินลัดฟ้าไปดูโรงเรียนที่ประเทศอังกฤษค่ะ ก็ ด้วยความที่อยากให้ลูกได้เรียนในสถาบันที่มีชื่อเสียงแล้วก็ ศักยภาพของทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ล้วนแต่ที่จะสามารถส่งน้องได้ค่ะ ก็ได้เลือกไปโรงเรียนแฮโรนะคะ เป็นโรงเรียนชายล้วนในย่านแฮโรกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งโรงเรียนนี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะ เป็นโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในอังกฤษด้วยค่ะ ด้วยประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ปีนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่ก็เลย นี่นะคะมีความตั้งใจว่าอยากให้ลูกเรียนที่นี่ก็เลยพาไปดูค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายนะคะ ในการเรียนครั้งนี้ก็ประมาณเทอมละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์นะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ก็ประมาณ หกแสนหกหมื่นห้าพัน เศษๆค่ะ ซึ่งไม่ใช่น้อยเลยนะคะ ซึ่งใน รายจ่ายที่จ่ายนี้ก็จะรวมค่าอาหาร ค่าเล่าเรียน ค่าหนังสือ ค่าเครื่องเขียน ค่าซักรีด และถ้ามีการเรียนเพิ่มเติมอะไรเราก็ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ซึ่งนี่นะคะโรงเรียนที่พ่อน๊อตกับแม่ชมพาน้องๆไปดูนะคะ ให้ไปสัมผัสบรรยากาศค่ะ แล้วก็ดูรอบๆโรงเรียนนะคะเป็นเกิดแรงจูงใจให้น้องๆ แต่เราต้องมาดูอีกทีว่าคุณพ่อน๊อตกับแม่ชมจะพาน้องส่ง ส่งไปเรียนที่นี่จริงหรือเปล่าค่ะ อันนี้คือไปดูโรงเรียนเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเรารอดูอีกทีค่ะ